สารคดีชุด จากอดีตจวบจนปัจจุบันยังคงมุ่งมั่นรักษาแผ่นดิน ตอนที่ ยี่สิบสอง ชื่อตอน Army Land ดินแดนท่องเที่ยวในพื้นที่กองกำลังผาเมือง สวัสดีครับ ฝ่ายกิจการพลเรือนกองกำลังผาเมือง ขอแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจของหน่วยในตอนนี้จำนวน ห้า สถานที่ด้วยกัน ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับชมได้เลยครับ เรามาเริ่มกันที่ฐานปฏิบัติการบ้านนอแล ฐานปฏิบัติการบ้านนอแลตั้งอยู่ที่บ้านนอแล ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของดอยอ่างขาง มีพื้นที่ติดแนวชายแดนไทยเมียนมา แรกเริ่มเดิมทีเป็นที่ตั้งของวัดประหล่อง และทำเป็นห้องเรียนเคลื่อนที่ โดยมีครูมาสอนเป็นบางครั้ง ต่อมาเกิดเหตุการณ์ความไม่สงบและขัดแย้งกันระหว่างชนกลุ่มน้อยที่อยู่ตามแนวชายแดน เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบ และกลุ่มว้าได้เข้ามาตั้งฐานที่วัดประหล่อง จนเมื่อในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบ เหตุการณ์ได้รุนแรงขึ้น และทหารเมียนมาก็ได้เข้ามายึดครองฐานที่ตั้งของกลุ่มว้าจนสำเร็จ ทางการไทยก็ได้ทำการส่งกำลังทหารเข้ามาตั้งฐานปฏิบัติการที่หมู่บ้านขอบด้ง และทำการเจรจากับทหารเมียนมาจนยอมถอยทัพกลับไป จึงได้เป็นฐานปฏิบัติการบ้านนอแลมาจนถึงทุกวันนี้ โดยในปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พร้อมด้วยพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้เสด็จเยี่ยมฐานปฏิบัติการบ้านนอแล ทรงพระราชทานสิ่งของแก่เหล่าทหาร และต่อมาพระราชวงศ์เสด็จเยี่ยมเป็นลำดับ ปัจจุบันฐานปฏิบัติการบ้านนอแลได้เปิดให้ประชาชนทั่วไปสามารถเข้ามาเยี่ยมชมภายในฐานได้บางส่วน ซึ่งภายในฐานมีทั้งศาลาทอดพระเนตร จุดชมวิว ซึ่งสามารถมองเห็นฐานทหารของเมียนมาที่ห่างออกไปประมาณ หนึ่งกิโลเมตร ได้อย่างชัดเจน นอกจากฐานปฏิบัติการบ้านนอแลแล้ว ในพื้นที่ใกล้เคียงก็ยังมีฐานปฏิบัติการดอยอ่างขาง ซึ่งตั้งอยู่ไม่ไกลกัน และสามารถเข้าไปเยี่ยมชมวิวภายในบริเวณฐานได้เช่นกัน โดยมีทั้งจุดชมวิวริมหน้าผา รวมไปถึงลานกางเต็นท์พักแรมบริเวณข้างฐานอีกด้วยครับ การเดินทาง จากจังหวัดเชียงใหม่ ให้ใช้ทางหลวงหมายเลข หนึ่งศูนย์เจ็ด ไปอำเภอเชียงดาว หลังจากนั้นให้ให้เลี้ยวซ้ายไปตามทางหลวงหมายเลข หนึ่งหนึ่งเจ็ดแปด ผ่านบ้านเมืองงาย ถึงหลักกิโลเมตรที่ สามสิบเอ็ด แล้วให้เลี้ยวเข้าทางหลวงหมายเลข หนึ่งสามศูนย์สี่ ขับไปอีกประมาณ สี่สิบห้า กิโลเมตร ผ่านบ้านหลวง แล้วตัดเข้าทางหลวงหมายเลข หนึ่งสองสี่เก้า จนถึงดอยอ่างขางครับ ฐานปฏิบัติการดอยช้างมูบ ฐานปฏิบัติการดอยช้างมูบตั้งอยู่ที่บ้านอีก้อผาฮี ตำบลโป่งงาม อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย หรือจะเรียกชื่อหนึ่งว่าจุดชมวิวฐานปฏิบัติการดอยช้างมูบ ซึ่งฐานแห่งนี้ถือเป็นแลนด์มาร์คแห่งหนึ่งของจังหวัดเชียงรายเลยก็ว่าได้ เมื่อท่านเดินทางมาถึง หากจะขึ้นไปยังจุดชมวิว ให้แสดงบัตรประจำตัวประชาชนต่อเจ้าหน้าที่ทหารบริเวณป้อมยามทางขึ้น ซึ่งทำเป็นแนวรั้วไม้ไผ่ เมื่อเดินขึ้นมาถึงก็จะพบกับลานหญ้าสีเขียว ประกอบไปด้วยดอกไม้ประดับที่สวยงาม หลุมคูเลตที่ตรวจการและระเบียงชมวิว ซึ่งสามารถยืนชมวิวเทือกเขาฝั่งเมียนมาได้แบบไกลสุดตา ด้านหน้าทางทิศเหนือจะเห็นบ้านเรือนอยู่ท่ามกลางหุบเขา คือหมู่บ้านผาขาว อยู่ในเขตเมียนมา ส่วนด้านขวาถัดฐานทหารไทย ก็จะเป็นฐานของทหารประเทศเมียนมา ซึ่งจุดชมวิวแห่งนี้ยังสามารถชมพระอาทิตย์ตกดินที่สวยงาม และมีโอกาสชมทะเลหมอกในยามเช้า หรือในช่วงเวลาที่ฝนตกได้อีกด้วย อีกทั้งด้านบนยังมีร้านกาแฟสวัสดิการของทหาร หรือผาเมืองคอฟฟี่ ดอยช้างมูบ มีเครื่องดื่มหลากหลายเมนูไว้คอยให้บริการกับนักท่องเที่ยวอีกด้วยครับ และยังมีจุดกางเต็นท์ให้ค้างพักแรม ซึ่งจะอยู่ด้านล่างของจุดชมวิว อยู่ด้วยกัน สอง จุด คือบริเวณลานข้างถนน สามารถกางเต็นท์ได้ประมาณ ห้าถึงสิบ หลัง และบริเวณสนามกีฬาสัมพันธ์ไทยเมียนมา สามารถกางเต็นท์ได้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ หลัง โดยจะมีห้องน้ำห้องสุขา ไว้บริการให้กับนักท่องเที่ยวทั่วไปที่จะมาพักค้างแรม การเดินทาง หากเดินทางมาจากอำเภอเมืองเชียงราย ให้ใช้เส้นทางเชียงรายแม่สาย โดยจะมีระยะทางประมาณ หกสิบ กิโลเมตร ผ่านอำเภอแม่จันถึงแยกดอยตุง และให้เลี้ยวซ้ายไปตามเส้นทางทางหลวงหมายเลข หนึ่งหนึ่งสี่เก้า ผ่านโครงการพัฒนาดอยตุงอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ผ่านสวนรุกขชาติแม่ฟ้าหลวง ก็จะถึงฐานปฏิบัติการดอยช้างมูบครับ จุดชมวิวด่านป่าสัก จุดชมวิวด่านป่าสักตั้งอยู่บริเวณเส้นทางขึ้นดอยช้างมูบ ห่างจากตัวอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายประมาณ ห้า กิโลเมตร โดยเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทางกองกำลังผาเมืองได้มีการปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณด่านให้เป็นจุดชมวิว ซึ่งไฮไลท์ณจุดนี้คงหนีไม่พ้นวิวอันสวยงามของสองฝั่งประเทศ ซึ่งด้านหนึ่งจะมองเห็นตัวเมืองอำเภอแม่สาย และอีกฝั่งหนึ่งจะมองเห็นทิวเขาของฝั่งประเทศเมียนมาอันสวยงาม ถือเป็นจุดแวะพักชมวิวที่สวยงามอีกจุดหนึ่ง นอกจากนี้ยังมีร้านกาแฟม้าดอย คอยเปิดให้บริการนักท่องเที่ยวที่ผ่านไปผ่านมา ได้แวะพักดื่มด่ำรสกาแฟพร้อมกับสูดอากาศบริสุทธิ์ และชมทัศนียภาพอันสวยงามของทั้งสองฝั่งถนนอีกด้วย การเดินทางสำหรับนักท่องเที่ยวที่ต้องการเดินทางมาชมบรรยากาศบริเวณจุดชมวิวด่านป่าสักนั้น สามารถเดินทางมาจากตัวเมืองเชียงราย โดยให้ขับรถผ่านตัวอำเภอแม่สาย มาจนถึงแยกห้วยน้ำริน และเลี้ยวซ้ายไปตามเส้นทางประมาณ สี่ กิโลเมตร ก็จะถึงที่หมายครับพิพิธภัณฑ์ทหารกลางแจ้ง อนุสรณ์สถาน สิบเจ็ด ทหารกล้า ฐานปฏิบัติการห้วยโกน พิพิธภัณฑ์ทหารกลางแจ้ง อนุสรณ์สถาน สิบเจ็ด ทหารกล้า ฐานปฏิบัติการห้วยโกน หรืออนุสรณ์สถานยุทธภูมิบ้านห้วยโกนเก่า ตั้งอยู่ณบ้านห้วยโกน ตำบลห้วยโกน อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดน่าน เดิมเคยเป็นฐานปฏิบัติการของกองพันทหารราบที่สาม ในบริเวณฐานปฏิบัติการยังคงรักษาสภาพเดิมไว้เพื่อให้อนุชนรุ่นหลังได้เข้ามาศึกษา โดยมีสนามเพาะแนวกับระเบิด คลังอาวุธ จุดที่ทหารไทยเสียชีวิตในบริเวณเดียวกันกับยุทธภูมิ ยังมีฐานสู้รบเหล่าผู้กล้า ฐานทหารเก่าที่บ้านห้วยโกน เป็นสมรภูมิรบในอดีต ครั้นเมื่อวันที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อย สี่ ได้มีกลุ่มผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ประมาณ สองร้อย คน วางกำลังหวังจะเข้าตีฐานทหารไทย ซึ่งมีกำลังเพียง หกสิบสี่ นาย กำลังของทหารไทยที่มีขีดความสามารถปกป้องฐานเหลือน้อย จึงได้ทำการร้องขอยิงปืนใหญ่ชนวนแตกอากาศ เหนือบริเวณฐาน ทำให้กลุ่มผู้ก่อการร้ายบาดเจ็บล้มตายเป็นจำนวนมาก เนื่องจากไม่มีที่กำบังศีรษะ กำลังทางอากาศได้ยิงสกัดกั้นเส้นทางที่กลุ่มคอมมิวนิสต์ใช้ถอนตัว ทำให้เหตุการณ์ครั้งนั้น ทหารไทยผู้กล้าจำนวน สิบเจ็ด นายเสียชีวิต และมีทหารไทยบาดเจ็บอีกจำนวน สามสิบเอ็ด นาย ส่วนกลุ่มผู้ก่อการร้ายเสียชีวิตไม่ต่ำกว่า สามสิบ คน และได้รับบาดเจ็บเป็นจำนวนมาก ฝ่ายทหารไทยสามารถรักษาฐานปฏิบัติการแห่งนี้ไว้ได้ ปัจจุบันได้ปรับปรุงเป็นสถานที่ท่องเที่ยว มีอนุสรณ์สถานสิ่งที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ การต่อสู้ของแนวคิดลัทธิการปกครองที่แตกต่างกัน การเดินทางใช้เส้นทางหลวงหมายเลข หนึ่งศูนย์หนึ่ง จากจังหวัดน่านมายังอำเภอเฉลิมพระเกียรติ ระยะทางประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบแปด กิโลเมตร ก็จะมาถึงยังพิพิธภัณฑ์ดังกล่าวครับเป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชม หลังจากที่ได้รับชมสถานที่ท่องเที่ยวในหน่วยทหารหรือ Army Land ไปแล้ว ไม่ว่าใครที่ได้มีโอกาสได้ไปสัมผัสกับบรรยากาศณสถานที่จริง นอกจากจะมีความสุขแล้ว ยังได้ถ่ายภาพความสวยงามของสถานที่เพื่อเป็นที่ระลึกอีกมากมาย และเดินทางกลับบ้านอย่างมีความสุขอีกด้วยนะครับ และท้ายที่สุดนี้ก็ผมขอขอบคุณทุกๆท่านที่ร่วมรับชม สวัสดีครับ